มารู้จักกับโครงการ Human Capital ที่เป็นส่วนหนึ่งของทุนกยศกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะทำการเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่สนใจในสายอาชีพที่ตอบโจทย์กับกลุ่ม 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายตามที่โครงการกำหนดได้ทำการกู้ยืมทุนการศึกษานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และข้อดีของโครงการนี้นะคะ เราสามารถชำระเงินกู้ของเราเนี่ยแบบลดต้นลดดอกได้ด้วยนะคะ และตรงกับ 14 สาขาของม.กรุงเทพเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หลักสูตรไทยกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 11 สาขา สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มุ่งเน้นดิจิทัลคอมเมิร์ซโลจิสติกส์
สาขาการจัดการการท่องเที่ยว นิทรรศการและการประชุม สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสายการบิน
สาขาการผลิตอีเวนต์และการจัดการนิทรรศการและการประชุม สาขาวิชาสื่อดิจิทัล
สาขาวิชาเกมและสื่อเชิงโต้ตอบ สาขาวิชาวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการข้อมูล
สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ สาขาวิชาวิศวกรรมมัลติมีเดียและเอนเตอร์เทนเมนต์
และสาขาอินเตอร์นะคะ มีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันค่ะ Creative Communication Design International Tourism and Hospitality Management Culinary Arts and Design ค่ะ
เฉพาะหลักสูตรไทยน้องๆ สามารถใช้สิทธิ์กู้ยืมกยศชำระค่าเทอมเทอมแรกเพียง 4,000 บาทได้ด้วยนะคะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Bangkok University เลย แล้วมาเป็นเด็ก BU ด้วยกันนะคะ